สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม Limbo กันใน part ที่ 2 กันแล้วนะฮะก็ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับชิบปีนก่อนโอเคขึ้นมาได้แล้วเหมือนตรงนี้จะเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็เหมือนจะมีพวกฝุ่นอะไรนิดหน่อยนะฮะท่านผู้ชม ไปเลยครับผมตอนนี้เราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆเลยครับไปเลยครับผมตอนนี้เดี๋ยวมันมีก้อนหินนะเนี่ยทางมันค่อนข้างจะลาดชันมาสมควรเลยนะท่านผู้ชมเอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่โอ้โห เวรกรรมบอกเลยว่าลาดชันแบบจะจัดนะท่านผู้ชมเสียวไว้ตกไปแล้วโดนอะไรเสียบตายนี่สิ <laughs> เดี๋ยวข้างล่างมีอะไร อุ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมอะไรเดี๋ยวแมงมุมเหรอ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบโดนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก่อนแล้วเราทำอะไรได้บ้างเนี่ยผมทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนฮึบนี่แน่มานี่เลยมานี่เลยดึง อันนี้ ดึงมาเอาเดี๋ยวดึงได้ <laughs> อ้าวขาหักไปดิโอ้เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมเดี๋ยว แป๊บขามันจะไปไหน เดี๋ยวนะผมผลักตัวมันได้ไหม อ๋อผลักได้โอ้โหอีท่านผู้ชมผมไม่อยากจับแมงมุมเลย <laughs> ผมไม่ชอบเลยแมงมุมเนี่ยแล้วมันโผล่มาจากไหนวะท่านผู้ชมเราผลักฝั่งนี้ไม่ได้เหรอเราต้องดึงเท่านั้นใช่ไหมโอเคมาดึงก็ดึงท่านผู้ชมครับมานี่เลยมานี่เลย มานี่ อ่ะมานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยอึบอึบอ่ะ อึบโอเคไปผมรู้สึกว่าผมจะกำลังจะตกท่านผู้ชมมานี่เลยไปผลักไปอึบอ่ะ โอเคถือว่าเป็นที่เหยียบให้แก่เรานะท่านผู้ชมนะ มานี่ครับผมท่านผู้ชม1 2 3จึ๊บ โอเคยังขึ้นมาได้ครับตอนนี้ ไปกันต่อครับตอนนี้เดี๋ยวมันมีเหมือนจะมีอีกาปะใช่ไหมอีกาอยู่ข้างบนนั้นเหรอแป๊บนึงที่ผมเดินผ่านนี่มันจะจิกไหม มันจิกไหมเฮ้ยผมนึกว่ามันจะจิกเชือกแล้วก็แบบมันก็จะหล่นแล้วก็มาทับเราอะไรเงี้ยเราต้องลองกระโดดดูก่อนนะครับว่าเราจะกระโดดถึงไอ้นี่หรือเปล่าชืบไม่ถึงวันผู้ชมเดี๋ยวแล้วข้างล่างมีอะไรลงไปก่อนครับตอนนี้มีบันไดนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ขวาสุดมีอะไรเอ่ย เหมือนจะขึ้นไปไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปก่อนเลยชึบโอเคไป ไต่ไปไต่ไป ไต่ไปครับผม โอเคมาแล้วอ๋อมันขึ้นมาข้างบนนี้นี่หว่าเรากระโดดได้ไหมชึบกระโดดรู้สึกว่าเชือกมันใกล้เคียงที่จะขาดมากๆเลยนะครับผมสำหรับฝั่งนู้นนะไปกระโดดไปชึบ เอาไม่ขาดเลยเนี่ยไม่ขาดเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวขาดเฉย ผมว่าเราต้องช่วยเด็กชายคนนี้ออกมาจากที่แห่งนี้ให้ได้นะท่านผู้ชมนะแป๊บนึงผมว่าเราต้องช่วยเขาก่อนมานี่เลย ฮึบ มานี่เลยครับกระโดดครับนี่เน่นี่เน่ นี่เน่ นี่เน่กระโดดไปเดี๋ยวลงไปได้เหรอเดี๋ยวท่านผู้ชมไป เหมือนรู้สึกว่าเราจะลงไปได้เหรอหรือไงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งดิ นี่เน่อุ้ยเดี๋ยวโอ้ไม่ท่านผู้ชมโอ้โหสไลด์เฉยยังช่วยเขาไม่ได้นะครับผมตอนนี้เหมือนว่าจะยังไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องช่วยเขานะโอเคสงสัยว่าเราคงจะต้องแบบว่าช่วยเหลือตัวเองก่อนนะท่านผู้ชมไปครับผมตอนนี้เดินทางกันต่อเลยครับโอ้โหมืดจะจัดเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวนะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยฮะ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยวน้ำอะไรเนี่ยน้ำอะไรเนี่ย ฮึบ ปึ๊บ โอเค อุ้ย เดี๋ยวในน้ำมันมีอะไรต้องทำยังไงอะต้องกระโดดไปตรงซากสัตว์เหรอหรือยังไงฮึบ ฮึบเฮ้ยใช่อีกด้วยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชม เมื่อกี้มันมีคนมันเดินมาอีกฝั่งหนึ่งฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้มันจะฮึบฮึบโอเค โอ้โหดนตรีนี่เปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชมนะ ยังไงยังไงมานี่ดีมานี่ดี อ้าวว่ายน้ำมาเฉยเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ้า เดี๋ยว อะไรวะนั่นแป๊บนั้นชึบโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเด็กๆพวกนี้จะ เดินมาแล้วก็แบบเอาหน้าจุ่มน้ำแล้วก็ตายไปเลยอะท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ มันเริ่ม dark ขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ ไงเป็นงั้นวะน่ะอยู่ๆก็แบบเดินลงมาเพื่อฆ่าตัวตายอ่ะผมงงมากเลยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอะไรที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจเขาเป็นอย่างมากแน่ๆนะท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนมันจะมีเส้นอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่างนะฮะผมว่าไม่น่าจะใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ถ้าเราจะลงไปใช่ไหมฮึบยังไงเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมครับ หรือว่าเราต้องลงไปเรียกว่าดึงศพขึ้นมาไหมใช่ไหม เฮ้ยจริงด้วยว่ะมันดึงได้นี่หว่าท่านผู้ชมอ๋อผมคิดว่าเราน่าจะต้องใช้ศพไอ้เนี่ยแหละในการเอาลงไปข้างล่างใช่ไหมเพื่อที่จะให้มันโดนกับดักแทนนะท่านผู้ชมนะไปชึบ เละครับบอกเลย เดี๋ยวมันหนีไปแล้วท่านผู้ชมมานี่เลยแกฮึเฟี้ยงก้อนหินใส่ใครเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนั่น เฮ้ยอะไรวะนั่นผู้ชมแป๊บนึงแป๊บนึงมันคืออะไรเหยียบได้ไหม มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวที่มันอยู่ข้างบนนั่นมันตัวอะไรวะไม่ดีแล้วท่านผู้ชมครับข้างล่างนี่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมีเด็กนั่งร้องไห้อยู่หรือเปล่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับที่แห่งนี้ท่านผู้ชมมันเกิดคำถามมากมายหลายอย่างให้ผมได้สงสัยมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะมี something นะที่จะมากระทุ้งเราอีกแล้วไหมเฮ้ยใช่ไหมโอ้ย ฮึบ ฮึบอ๋ออ๋อ แปลว่าเราต้องเหยียบปุ่มข้างบนใช่ไหมฮึบอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไงเราเหยียบข้างล่างไม่ได้ผมนึกว่าเหยียบข้างบนไม่ได้ซะอีกปะโถเอ้ยเวรกรรม อันนี้เหยียบข้างล่างได้แล้วก็เหยียบข้างบนไม่ได้โอเคต่อไปจะเป็นยังไงโอเคไม่มีละอุ้ย โอ้ my god ท่านผู้ชม มีแต่คนที่แบบว่าเสียชีวิตเต็มไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมนะโอ้โหดูดิห้อยตรงนู้นหนึ่งศพแล้วก็นอนจมกองเลือดอยู่หนึ่งศพนะฮะอะไรมันจะขนาดนี้กันล่ะครับเนี่ยด้วยความที่ดนตรีมันก็บิ้วเราจริงๆแล้วก็ต้องกระโดด โอเคยังรอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรมันทำอะไรท่านผู้ชม ฮึบมานี่เลย เอาใหม่ครับท่านผู้ชมเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าเราต้องใช้ความคิดมากกว่านี้นะฮะ เพื่อที่จะผ่านด่านพวกนี้ไปให้ได้อึ๊บตอนนี้มันมีคนอยู่มากมายเลยนะท่านผู้ชมชึบโอเคเลยครับตอนนี้ ฮึบอ้า จึบ โอเค ฮึบ มานี่เลยตามมานี่พวกแกน่ะ ตามมานี่เลยพวกแกน่ะฮึบอ้าวตกกันไปดิตกไปดิตกกันไปดิตกกันไปดิยังไงยังไงยังไงอ้าวโดนเหยียบไปดิโดนเหยียบไปดิยังไงยังไงมาดิมาดิแต่จริงก็เข้ามาแต่จริงเข้ามาโอเคเยี่ยมเลยครับตอนนี้ เป็นการฆาตกรรมที่แบบว่างงมากเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะใช้เทคนิคใช้เล่ห์เหลี่ยมนะที่เรารู้นะครับผมเราก็สามารถจัดการพวกมันไปได้นะ <laughs> แบบงงๆเหมือนกันนะฮะกระโดดกระข้ามไปอีกรอบโอเคได้อยู่ครับอุ้ยเดี๋ยว โหแสงสว่างนี่มันอะไรกัน อะไรกันครับนั่นผมจะเริ่มสำรวจจากข้างล่างก่อนแล้วกัน คือตรงนี้มีอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะมันจะดึงได้นะครับผม รถอะไรเนี่ยมันคือรถอะไรเอ่ย มันใช้ในการทำอะไรได้บ้างแป๊บนึงแป๊บนึงผมว่าเราต้องเรียกว่า สำรวจทางนี้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจี้ปะโถ มีอะไรไหมอะ ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมโอเค ผมคิดว่ารถนี้อาจจะได้ใช้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะท่านผู้ชมฮึบ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัน โอ้โหกับดักมหาโหดเลยนะเนี่ยชึบโอเคปีนไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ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 ทำไมเชือกมันห้อยอย่างเงี้ยแล้วท่านผู้ชมปีนไปปีนไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเร็ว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 โอ้ยเดี๋ยวก็คือถ้าเมื่อกี้เราแบบขึ้นไม่ทันน่ะเราก็จะโดนไอเนี่ยมันแบบเรียกว่าไงวะ ปั่นตัวเราตายเลยนะท่านผู้ชมนะฮึบขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปโอเคลากเชือกลงมาก่อนผมว่าเชือกนี่ต้องใช้แน่นอนนะท่านผู้ชม โอเคดึงให้สุดนะแล้วก็ฮึบไปก่อนตอนนี้โอเคครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ ฮึบเดี๋ยวโอ้โหเวรกรรมผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมครับตรงนี้เราได้ไหมทำอะไรได้บ้างอ๋อเหมือนทำบางอย่างอย่างนี้ได้ใช่ไหมแล้วไงต่อ อ้าวโอเคเท่าที่ผมเห็นว่า pattern มันไม่ได้ลงได้ไวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องทำเวลาแล้วก็ทำแบบมีสติด้วยนะฮะ ไปครับฟึบโอเค ไปครับตอนนี้ ลุยครับลุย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  ฮึบฮึบอ่ะโอเคได้อยู่ได้อยู่ผู้ชมได้อยู่ครับตอนนี้ เยี่ยมไปเลยครับได้อยู่ได้อยู่ฮะ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นก็1 2 3ฮึบ นั่นแหละท่านผู้ชม ฮึบไปเลยครับผมไปเร็ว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 ว้าวฮึบโอเคเยี่ยมลงมาเลยจ้าลงมานี้ลงมานี้โอเคผมว่าเราต้องเรียกว่าใช้เวลามากกว่านี้นะท่านผู้ชมนะ1 2 3เริ่มฮึบเดี๋ยวลงดิลงดิทำไมไม่ลงอ่ะลงดิลงดินั่นแหละสวยสวยสวยลงมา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  นั่นแหละมามาลงมาลงมา นั่นแหละไปไปครับผมตอนนี้ไปครับ1 2 3เย้ยูฮู <laughs> สามารถผ่านมาได้แล้วนะท่านผู้ชมนะไปผมเราจะไปกันต่อเลยนะ เฮ้ยตรงนี้ก็เป็นทุ่งหญ้าแล้วนะท่านผู้ชมนะหุยนั่นมันแสงอะไรอะ คืออะไร มันคืออะไรเอ่ย หุยเดี๋ยว ว้าวมันเป็นแสงเหมือนจะเป็นเห็ดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะไปกันต่อเลยครับผมตอนนี้ฮึบ หุยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ หุยตัวอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ตัวอะไรวะ ตัวอะไรเอ่ยฮึบเดี๋ยวแล้ว อะไรวะเนี่ยอะไรโอ้ยเดี๋ยวอะไรติดหัวผมอะไรติดหัวผมผมควบคุมตัวเองไม่ได้เลยฮะ เดี๋ยวไป มาครับผม ฮึบโอเคชึบ ได้อยู่ได้อยู่หรือว่าเราต้องค่อยๆมาตรงนี้แล้วก็ให้ตัวข้างบนมันกินไอตัวที่มันอยู่บนหัวเราไปนะท่านผู้ชมยังไงเอ่ยยังไงยังไงกินไหมกินไหมเราเฮ้ยอ้ำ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 เร็วอ้ำอ้ำเร็วโอ้ my god ผมว่าผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะผมรู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงนะท่านผู้ชม แล้วหนึ่งเราต้องกระโดดขึ้นไปตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับให้เจ้าพวกนี้กินนะท่านผู้ชมนะกินดิกินดิสวยงามมากอย่างนี้นี่เอง <laughs> ได้แล้วว่ะท่านผู้ชม หลุดพ้นซะดีนะเฮ้ยไปไหนก็ไปเลยไปไกลๆเลยนะทำไมได้บ้างเนี่ย เอ้าเดี๋ยวมันก็โยกได้แค่นี้เองเหรอไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนั้นตัวอะไรอะ กบเหรอ เฮ้ยหนูเหรอฮึบ ฮึบโอเค เดี๋ยวอ๋อ ดูแลผมว่าเราต้องกระโดดว่ะรู้สึกมันคลอนๆแปลกๆนะท่านผู้ชมนะ ฮึบกระโดดไป ฮึบ ฮึบอ๋อนี่ไงหนูมาแล้ว เฮ้ยหนูเจ้าหนูมาเจ้าหนูมา หนูมาฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมว่าเราต้องจับมันว่ะ ผมว่าเราต้องจับมันแน่เลยต้องจับมันมาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวไปดิไปดิ มานี่เลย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 มานี่อ้าวไปไหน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  มานี่เลยเราอะเฮ้ยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยอ้าวน้องหายท่านผู้ชมครับ อ๋อนี่ไง อ๋อหนูแฮมสเตอร์ว่างั้น <laughs> เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะต้องแบบดึงตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ดึงตรงนี้หรือเปล่านะฮึบ อ่ะอย่างนี้หรอ มันยังไม่ออกเลยนี่หว่าเราต้องไปดึงคันโยกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ปึ้งอย่างนี้ไหมอุ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับนั่น เดี๋ยวก่อนนะเหมือนฝนจะตกนะท่านผู้ชมนะอ๋อนี่ไงอ๋อน้ำมันออกมาแล้วชึบนี่เนี่ยเดี๋ยวต้องดึงฮะพืบนั่นแหละโอเคเยี่ยมครับตอนนี้ น้ำขึ้นมาครับผมขึ้นมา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  อ้าวแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ1 2 3ฮึบ จะฮึบฮึบ มาครับผมท่านผู้ชม ฮึบ ฮึบเดี๋ยวกระโดดไปโอเคมันขยับไปอยู่ขยับอยู่มั้งขยับอยู่มั้ง <laughs> เขาข้างตัวเองเฉยเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปดิไปดิไปดิ เยี่ยม ไปครับผมกระโดดไป ไป นั่นแหละฮะท่านผู้ชมมันค่อยๆขยับไปฝั่งนู้นแล้วนะท่านผู้ชม1 2ฮึบ ไปแล้วจ้าฮึบ ไปแล้วจ้าฮึบ ไปแล้วจ้าฮึบไปแล้วจ้าฮึบชึบ โอเคผ่านมาได้ครับท่านผู้ชมเยี่ยมไปเลยฮะฮึบชึบอะไรเอ่ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนโอเค ข้างบนนี้มีอะไรมันจะเป็นโรงงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนะ อะไรเอ่ยตรงนี้ ข้างล่างมีอะไรเดี๋ยวมันลื่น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 มาอ้าวอ๋อมันเป็นน้ำตื้นอยู่นะ โอเคถือว่ายังไม่ใช่น้ำลึกสักเท่าไหร่สินะข้างบนมีอะไรเอ่ยตอนนี้ไงเราต้องดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ดึงตรงนี้ ดึงอย่างนี้สินะ อุ้ยเดี๋ยวน้ำเริ่มขึ้นนะผู้ชมเดี๋ยวแป๊บแป๊บ ผมคิดว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ไอ้นี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ยอ๋อมันดึงได้นี่หว่าอ๋อมันดึงได้อย่างนี้นี่เองโอ้โหผมก็ว่าอยู่ <laughs> เราก็แบบรอซะนานเชียวนะท่านผู้ชมนะโอเคตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันจะทำยังไงได้บ้างนะ โอเคมาก็คิดอยู่ว่าทำไมมันชอบมากั้นอะไรตรงนั้นเฮ้ยทำไมมันชอบมากั้นอะไรตรงนั้นคือแบบมันจะทำให้เราตายได้นะท่านผู้ชมนะถ้าเราโดนกั้นตรงนั้นอ่ะ3 2 1เริ่ม ไปครับผมฮึบ ไปเลยจ้าไปแล้วจ้าจังหวะนี้ไปแล้วจ้าฮึบกระโดดไปรอครับรอเจ้ากล่องนะฮะฮึบมาดิมาดิครับกล่องน้อยมานี่มานี่เลยโอเคเยี่ยมครับตอนนี้ <laughs> ที่จริงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเราคิดไม่ออกไงท่านผู้ชม1 2 3ฮึบฮึบฮึบขึ้นไปเลยจ้าตอนนี้เยี่ยมครับไปเลยครับผมไปแล้วครับผมยังไงเนี่ยอย่างนี้ตรงนี้อะไรต่อโอเคขึ้นกล่องตรงนี้ต่อสินะฮึบไปเลยจ้า เดี๋ยวกล่องมันจะขึ้นพ้นไหมเนี่ย มันจะขึ้นพ้นไหมเนี่ย พ้นไหมเนี่ยพ้นไหมเนี่ยโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่าหรือเปล่าเนี่ยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ท่านผู้ชมแป๊บนึง ไปก่อนครับตอนนี้ เยี่ยมครับผม เอากล่องไอ้นี่ออกมาข้างนอกก่อนนะฮะรู้สึกจะเป็นกล่องที่หนักเหมือนกันนะเนี่ยกล่องนี้โอเคน้ำขึ้นมาแล้วน้ำขึ้นมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวมันจมมันจมอ่ะท่านผู้ชมมันจมง่ายมากแป๊บนึงยังไงยังไงยังไงฮึบเดี๋ยวปุ๊บโอเคยังรอดยังรอดครับท่านผู้ชมยังรอดเฉยยังรอดเฉยเดี๋ยว ปุ๊บตัว ว้าวท่านผู้ชมผมนึกว่าผมจะไม่รอดแล้วสิอีกเมื่อกี้โอ้จับได้เฉยเลยนะฮะงงมาก แหมผมโอ้โหบอกเลยว่าดุเดือดเลือดพล่านกันเป็นกระจุนกระจายกันเลยเชียวนะฮะสำหรับการมีกับดักในด่านนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงบางอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวน้ำขึ้นน้ำขึ้นอะไรกันเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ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 ต้องทำยังไงอะต้องทำยังไงโอเคน่าจะต้องอยู่บนนี้นะผมคิดว่าเพราะมันเป็นไม้หรือเปล่าน่าจะเป็นแผ่นไม้นะผมคิดว่างั้นนะ น่าจะใช่น่าจะใช่ใช่แน่ๆเลยต้องใช่ดิต้องใช่ดิ ต้องใช่ดิใช่ปะเนี่ยโอ้เวรกรรมแล้วท่านผู้ชมครับไม่น่ารอดฮะตอนนี้เราไม่น่ารอดครับผม อ๋อรอมันขึ้นมาไงรอมันขึ้นมาไงถ้ามันระเบิดขึ้นมาปุ๊บเราก็ปิดไว้ใช่ไหม ฮึบสวยดีครับอย่างนี้อย่างนี้นี่เองโอ้โหแบบนี้ก็จบแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเคเข้าใจแล้ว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 แป๊บนึงแป๊บนึงท่านผู้ชมผมจะรอดไหมผมจะรอดไหมเดี๋ยวกระโดดดิปีนไปปีนไปโอเคยังเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปต่อโอ้ my god ผมคิดว่าผมจะไม่รอดแล้วซะอีกนะเนี่ย ฮึบกระโดดไปโอเคยังได้อยู่จะได้อยู่นะ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เอาเดี๋ยวโอเคยังเยี่ยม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 โอเคยังเยี่ยมนะท่านผู้ชมนะ สวยงามนะครับจังหวะนี้ <laughs> คิดว่าจะไม่รอดแล้วซะอีกนะตอนแรก โอ้โหถือว่ายังคิดได้ทันนะครับผมฮึบ ขึ้นมาเลยก็สำหรับใน part นี้นะครับผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย